วันนี้นะครับก็ จะพาท่านผู้ชมนะครับมา ใส่เสียงซาวนะครับ ที่ เราต้องการนะครับหรือเราอยากได้เสียงซาวแบบ ทุกอย่างนะครับที่อยู่ในโลกนี้เราใส่ได้หมดนะครับ แล้วก็ไม่เสียตังค์นะครับ วิธีไม่ยุ่งยากนะครับของผม เพราะว่า เราไม่ได้ไปเสียรายตังค์ให้พวกแอปพวกอะไรนะครับเราก็จะ หาเสียงซาวที่เราชอบไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปหาแบบง่ายๆเลยนะครับวันนี้ เข้าไปที่ KineMaster นะครับ ปั๊บ กดเข้ามาแล้วเราก็มา เลือกนี้นะครับ ตรงที่บวกนะครับที่ว่าสร้างใหม่นะครับ ปั๊บ รูปที่เราถ่ายมามันเป็นรูปถ่ายแบบ นอนโทรศัพท์หรือตั้งโทรศัพท์นะครับถ้าเราถ่ายรูปนอนนะครับ ถ้าเป็น YouTube เนี่ยส่วนมากเขาจะถ่ายรูปนอนโทรศัพท์นะครับก็ สิบเก้าจุดหก นะครับกดปั๊บเข้ามานะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับปั๊บ แล้วเราก็ไปเลือกเอารูปนะครับ ไปเลือกเอาที่ Channel หรือเปล่าตรงนี้นี่ ตรงรูปถ่ายมันจะอยู่ที่ Channel นะครับ แล้วเราก็ ไปหาวิดีโออะไรสักอย่างก่อนนะครับ ไปหาเอาวิดีโออะไรสักอย่างก่อนก็ได้นะครับเอามา ที่แบบ ที่เราจะมาใส่ใส่เสียง ซาวนะครับ ซาวแบบน่ากลัวได้ทุกอย่างนะครับ หรือซาวแบบอ่า คลิป ในฮอลลีวูดคลิปดังๆนะครับ ได้หมดนะครับ รูปไหนเนาะนี่ นี่นะครับ สมมุตินะครับ สมมุติว่าอยู่ทะเลนะครับ เราอยากได้เสียงซาวนะครับ เสียงซาวที่แบบว่าเราไปโหลดมามันก็จะอยู่ในตัวที่เป็นรูปเหมือนกับอะไรนะโน้ตดนตรีประมาณนี้นะครับ เราก็มาเลือกดูตรงนี้มันก็มีนะครับ แต่เสียงพวกนี้คือ คือเราไม่ได้เสียตังค์ให้แอป เราก็จะได้แต่เสียงที่เป็นแบบที่ แบบว่าเป็นเสียงแบบธรรมดานะครับ ไม่มีเสียงแบบ แบบว่าซาวที่เด็ดๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปที่นี่ก็ได้นะครับ เราไปที่ TikTok นะครับ ปั๊บ เหมือนกับเรามาที่ TikTok เรามาหาเสียงซาวก็ได้นะครับ หรือจะไปเอาใน YouTube ก็ได้นะครับ ถ้าเรามาใน TikTok ปั๊บ เราลองพิมพ์มา เราอยากได้เสียง เสียง หรือเราไปดูที่ พิมพ์รีพายหรือพิมพ์รีพายก็ได้นะครับ หรือเราไปดูที่อะไรนะเดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์ YouTube เราไปหาเสียงเสียงคุยนะครับ ใส่เสียงคุยนะครับ เสียงคุย นี่ครับ สมมุติเราได้เสียงคุยแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่กดแชร์นะครับ นี่เราเห็นบันทึกไหมบันทึก เรากดบันทึกนะครับ รอให้มันได้ประมาณร้อยนะครับ ได้ร้อยเราปั๊บเรากลับออกมานะครับ พอเราเข้าไปที่ KineMaster อีกนะครับปั๊บนะครับ แล้วก็เรากลับตรงนี้เรามากดตรงที่นี่นะครับ layer นะครับปั๊บแล้วก็ไปหาแอปที่เราโหลดมาเมื่อกี้ของ TikTok นี่มันอยู่ที่ Channel นะครับ กดปั๊บเลื่อนลงไปนะครับ กดเสียงคุยปั๊บเข้าไปนะครับ แล้วก็ตกลงนะครับปั๊บนี่ ตอนนี้คือเสียงคุยมันเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหม เสียงขลุ่ยเข้ามาแล้ว แล้วเราก็ดึงนะครับ ดึงรูปนะครับ บางคนเขาก็จะลบรูปออกก็ได้นะ แล้วแยกแยกเสียงก็ได้นะครับ แต่ผมทำง่ายๆคือ ดึงลงมานี่ก็ได้แล้วนะครับ แต่บางคนนะครับ กดตรงนี้นะครับ เข้าไปที่แยกเสียงนะ กดตรงนี้ออกก็ได้ ลบปั๊บ มันก็ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ เห็นไหมได้เสียงแล้ว ทำแบบนี้ได้ทุกอย่างนะครับ หรือเราจะไปก๊อปหน้าจออัดเอาซาวที่ในคลิปพวกที่คลิปดังๆนะครับ ของพิมรี่พาย แจ็คแป๊บโฮนะครับ มันก็เข้าไปใน YouTube นะครับ เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ เราเข้าไปใน YouTube นะครับ นี่เราไปหา มันจะโดน กลัวคลิปมันโดนเหลืองนะครับ คือเราเข้าไปใน YouTube นะครับ เราก็ไปอัดเอา อ่า อัดเอากล้องหน้าจออัดเอาคลิปแล้วเราก็ไปตัดเอาเสียงซาวที่มันไตเติ้ลขึ้นก็ได้นะครับ เอาเฉพาะข้างหน้านะครับ คือเราอยากได้ให้เหมือนเป๊ะของเขาเราก็ไปตัดเอาช่วงที่เสียงซับเขาขึ้น แต่ที่ยังไม่พูดนะครับ มันก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือวิธีง่ายๆนะครับ หรือเราจะไปเอาเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์แล้วก็ไปอัดเอาในคลิปที่เขาทำดังๆ มีเสียงกลองเสียงอะไรเราเอากล้องอัดเอา แล้วเราก็เอาวิดีโอลงมาเลย เราก็มาตัดเอาช่องที่มัน มันมีเสียงพึกพึกตุ้มตุ้มอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัดออกใส่นะครับ มันก็ไม่ต้องไปเสียตังค์นะครับ ให้กับแบบว่าเราอยากได้คลิปแบบเหมือนเขาทำนะครับ เราทำแบบนี้ก็ได้นะครับ คือทำเหมือนกับที่ผมใส่เสียงคุยนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ คลิปนี้สั้นๆง่ายๆนะครับ วิธีใส่เสียงซาวหรือเสียงขลุ่ยเสียงอะไรได้หมดนะครับ โอเคนะครับ